พี่เสถียรทำมือ มี ไผอีกวะ ครับมื้อนั้นศิลปินมาหลายครับ นกรู้สึกว่าน่าจะเป็นวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์ที่เป็นครูแต่งเพลงอยู่บ้านหนองบัวแดงนั่นแหละนกกลับไปเบิ่งบ่นกเป็นเด็กน้อยนกอยู่ม.2นกเอาอันเคสใส่โทรศัพท์โนเกีย ไปให้ไอไพเส้นลายเส้นใส่ดากโทรศัพท์แล้วก็ไปซื้อเคสมาทับไว้ นะครับ แบบดีใจแห้งเลยนะครับเป็นไอดอลอยากมีชื่อเสียงแบบอายเพิ่นอยากร้องเพลงม่วนคือเพิ่นนะครับตอนนั้น แล้วก็ คนที่สองก็คือ พ่อเอะครับพ่อเอภักดีนะครับเป็นไอดอลในเรื่องของการแสดงศาสตร์และศิลป์ของหมอลำนะครับแล้วก็พี่ตั้มต้องรักนะครับ พี่น้องมาเอาคือสิมีไอดอลหลายคนแท้นะครับ คือคนที่เรา ดูเขาเป็นต้นแบบนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีๆอ่ะมันสิมีไอดอลเป็นร้อยคนก็มีได้นะครับ คือไอตั้มนี่นกกสิเบิ่ง นกมักเสียงไอตั้มนะครับนกว่าไอตั้มร้องเพลงไอไพ่มวนนะครับถ้าเกียไอตั้มร้องอยากมีเธอเป็นแฟนเนี่ยโอ้นกมักหลาย ก็พยายามร้องให้ดีๆคือเพิ่นนะครับแล้วก็การแต่งตัว เนี่ยแต่งตัว เนียบหมายถึงใส่ชุดเพชรนะครับ ชอบเวลาเขาใส่ชุดเพชรขึ้นไปแล้วเป็นแบบนี้เราอยากเป็นเหมือนเขาบ้างอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าศาสตร์และศิลป์นะครับ ไอดอลการใช้ชีวิตต่างๆที่แบบว่าปลูกฝังลูกชายคนนี้จนมีมือนี้อะไรก็คือพ่อเอะนะครับนกก็มีพ่อเอะเป็นไอดอลที่แบบว่าการดำเนินชีวิตการต่างๆการแสดงศาสตร์และศิลป์ การออกจังหวะเอียงต่างๆนะครับ เราก็ได้ ศิลปินต้นแบบที่เรามีเขาเป็นไอดอลหลายๆคนมารวมๆกันก็อยู่กับนกพงศกร โอเค พี่ว่าตัวจริงหล่อกว่าอยู่ในจออันนี้ของจริงค่ะ แม่ไปดูลูก ที่แพรวพราวแสงทองจ้าขอบคุณครับ จากที่ไม่เคยรู้จักนกพงศกรแม่ก็รู้จักติดตามเสียงวิหกจริงๆแล้วขอบคุณครับ อีหลาขึ้นทันมาแท้ดิ อาอายน่ารักครับ ซ้ำพ่อเว่ามวนคือพ่อใหญ่เอะประสันว่า รักพ่อจ๋าลูกจ๋าเด้อขอบคุณมากๆเด้อนะครับพี่ๆแม่ๆที่ เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับ รอดูน้องอาอายมีบ้านหลังใหญ่นะคะ ครับพี่น้องก็สนับสนุนโรเดอร์นะครับหลานเจ้าของ ในส่วนนั้นพอเก็บให้ก็ ก็มีนะครับเพราะว่าด้วยความที่อีหลาก็มีครอบครัวเนาะคือนกบ่ได้แบบเก็บเงินให้ลูกทั้งหมดได้พี่น้อง อาจสิว่า เงินที่ได้มาพอเอามาเก็บมาบริหารมานั่นมานี่บ่นะครับก็คือ ทิปหน้าเวทีก็ ส่งให้ทางครอบครัวคือทางย่าทางลุงทางปู่ที่เพิ่นมานำนะครับก็นกก็ยกก็คือให้เพิ่นดูแลกันเอาในส่วนนั้นแต่ในส่วนบางมีเล็กๆน้อยๆที่พี่น้องโอนมาที่มันติดบัญชีนกอิหยังเสียนกก็สิแยกไว้ให้เขา นะครับ ก็แล้วก็มีแต่ว่าสิไปเปิดบัญชีก็บ่ได้ไปจักเที่ยครับ บ่ได้ไปจักเที่ยเพราะว่ายากแต่ว่าก็เก็บเงินไว้ให้เขาจำนวนหนึ่งแล้วล่ะนะครับเก็บไว้ให้เขา เงินพอหมดก็สร้างแต่ว่าหม้องนี้คือนกที่บ่ใช้ของลูกคือนกสิเก็บไว้ ให้เป็น สมบัติที่ติดตัวเขาที่เป็นของเขาจริงๆที่เป็นของน้องจริงๆที่วันหนึ่งเผื่อเขาโตมาเขาจำเป็นต้องได้ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ในส่วนของการมีบ้านมีอีหยังที่แบบว่าหลังใหญ่ๆอันนี้ก็อยู่ที่แรง support ของพี่ๆแม่ทุกคนนั่นแหละ ในส่วนของ ที่น้องได้หน้าเวทีเนี่ยนกบ่ได้ก้าวล่วงเด้อคือส่วนนั้นคือให้ปู่ให้ย่าเพิ่นเก็บเอาเพิ่นบริหารครอบครัวเพิ่นเอานะครับ ว่าเราก็ ทำหน้าที่เป็นพ่อที่ดี นะครับพาลูกบินหน้าที่นกมีเท่านั้น สำหรับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอิหยังพี่น้องบ่ต้องคิดเล็กคิดมากบ่ต้องคิดเล็กคิดน้อยนะครับบ่ต้องคิดเองนะบางคน มีเด้บางคนนี่แบบว่า ทักแชทโทรมาหาทางครอบครัวทางย่าทางหยังทางพี่ทางน้องของอีหลา นะครับแต่นกบ่เว้าซื่อนะเขารู้ๆอยู่ กลับมาเว้าเรื่องจังซี่นะครับ ให้บอกเลยว่านกพงศกร มีแต่ให้ครับ มีแต่ให้ลูก มีแต่สิพาเขาเติบโต เท่านั้นล่ะสิ่งที่อยากเฮ็ด กินฮอดเด้ว่าซั่นว่า เอาพี่หน่อยสวัสดีครับสวัสดีแม่หน่อยครับพี่หน่อยขี้มเบิด <laughs> ขี้แม่หอย ขี้แม่หอยเหมือนรักพ่อจ๋าลูกจ๋าเด้อ น้องน่ารักค่ะเก่งด้วย ใช่ครับเขาเป็นเด็กน่ารัก เขาเป็นเด็กที่น่ารักบางเทีย ด้วยความที่ มันต่างกันกับนกเนาะคือนกเห็นหลายอย่าง นิสัยเจ้าของนี่ ก็เลยเป็นคนที่แบบว่า บางคนอาจจะมองว่าการใส่ใจน้อย นะครับสิ่งที่นกถือมองเพราะว่านกเห็นหลายอย่างนะครับหน้าที่นกมันหลายแนว เบิ่งลูกน้องอันนั้นอันนี้ ซึ่งเขาต้องเบิ่งทุกอย่างให้มันซ้ำๆกันนะครับ บางทีนกก็เลยกลายเป็นคนที่ลืมวันเกิด ผู้นั้นผู้นี้ ลืมวันเกิดแม่วันเกิดพ่อวันเกิดน้อง นะครับลืมอหย่างที่เป็นวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ย นะครับไม่ใช่เราไม่ใส่ใจนะแต่ <coughs> เรามีหน้าที่ที่ต้องทำหลายอย่าง มันเลยเป็นการที่แบบว่า ให้คนรอบข้างแบ่งเบาซอย นะครับคิดซอย ให้ซอยบอก แต่ว่าลูกนี่เอาใจใส่ครับเพราะว่า เขาก็เอาใจใส่พอเขาว่าพอเมียพอนั้นพอนี้เขาก็หานั่นหานี่มาให้เอาไหมคะอันนี้ไหมคะนี่คือความน่ารักของเขา แล้วก็ทุกคนที่อยู่รอบข้างเขาเป็นเด็กหน่อยที่มีนิสัยแบบว่าแค่ผู้ใหญ่ครับ ถ้าสมมติว่าถือตำหนิ นะครับเขาก็สินั่งคิดแล้ว เขาแคร์คนรอบข้างมากๆนกใส่เสื้อไซส์ L นะครับ ที่แรกก็ชอบ พี่แพรวอยู่แล้วตอนนี้ ตกอาอายเพิ่มอีกคน น่ารักมากเลยครับ อาอายคือเด็กเก่งทำให้คนยิ้มได้ตลอด <laughs> ครับผม เด็กหน่อยก็ดื้อเป็นธรรมดาล่ะแม่นแม่นคิดพอสมัยของเป็นเด็กหน่อยก็ดื้อกันนั่นล่ะ เขามีไหวพริบ เก่งฉลาด รักก็ขอให้ เป็นความสุขของทุกคนนะครับ แต่อย่าให้มันเป็นความทุกข์ ถ้ามันเกิดความทุกข์แล้ว เขาไม่ได้เรียกว่าความรัก แต่ว่าพี่แม่แม่หันหักหันเมตตาก็ขอให้มันเป็นความสุขของทุกๆคนนะครับ เพราะว่านกเคยเห็นที่มันผ่านมานะครับ หัก แต่ว่าเป็นทุกข์นะครับ หักแต่ว่ามีตาด่ามาหลายวัน จักด่ามาเรื่องยังต่อยังแต่มีแต่ผู้ว่าหักกันละด่ามากันอยู่นะ ด่ามาเรื่องนั้นเรื่องนี้อันนั้นเขาเอิ่นว่า เป็นทุกข์นะครับ นกไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนกอยากให้พี่น้องมีความสุข เสพเอาความสุข <coughs> บ่ต้องหวังเอียงน้ำกันหลายหรอกครับเอาแค่ว่าเรา มีความสุขที่ได้ดูที่ได้ทำ <coughs> ที่ได้มาหานะครับ <coughs> เขาคือสิบ่มาครับเขาอาจจะนอนน้ำยาเขาแล้วอะเมืองส่ง อาจารย์พอกับสินอนหมองเขานี่แหละ